สวัสดีวัน หยุดราชการอีกมื้อหนึงพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่14 สิงหาคมเป็นวันหยุดชดเชยวันแม่ครับ หยุดมื้อหนึงกับมาเฮ็ด มาไฮ่มานาพี่น้อง มาไฮ่มานา มาหว่านข้าวปุ๋ยแน่ครับหลายแนวเฮ็ด เทิงหว่านข้าวปุ๋ย เทิง เลี้ยงงัวพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้งัวก็แล้ว ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วครับ ทางอำนาจเจริญ อากาศยัง ครึมๆอยู่ครับแต่ว่าฝนบ่ตกมื้อสองมื้อละ อากาศมันจะ เอาๆร้อนๆจังไดนะครับ มาเจอกันจักหน่อย ก่อนสิไปกินน้ำกินข้าวกินน้ำตอนเช้า พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เรื่องวงการหมอลำกับ บ่ค่อยมีข่าวมาลงพี่น้องช่วงนี้เนาะครับเป็นเรื่องของส่วนหลายก็มินิคอนเสิร์ตแล้วล่ะครับ ของสาวน้อยแน่ของ แอนบอยแน่ ระเบียบวาทศิลป์หมู่นี่ล่ะครับช่วงนี้เพิ่นก็มีการไปทัวร์มินิคอนเสิร์ต ถ้าเป็นเรื่องหมอลำเนาะ เปิดฤดูกาลจริงๆก็พุ่นละ ปลายเดือน ตุลาพุ่นละพี่น้อง วงที่สิเปิดก่อนหมู่ก็สิเป็นสาวน้อย เอาไอ้มื้อนี้ก็สิมีความเคลื่อนไหวนิดนึง ผู้ใดสนใจเนาะ บอสโจยมนินทร์เพิ่นสิไปจกไห วันที่14ว่าซั่นครับ ตามข่าวอยู่ ว่าเพิ่นสิไปจกได้เลขหยังเนาะสิเอาข่าวมาฝากแฟนเพจ ลุงศักดิ์มักม่วนครับบ่มีข่าวว่าลง2มื้อละ ปล่อยลง YouTube 2มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยครับ YouTube ลุงศักดิ์มักม่วน ถ้าลงไปอันเป็นตารางงานซื่อๆมันสิเบื่อกันเนาะครับ ถ้าเบิ่งตารางงานเบิ่งหยังกันก็สิเบิ่งในเพจของศิลปินหลักๆก็สิได้อยู่แต่ว่าเฮาสิมาเว้ามันก็ บ่ได้ บ่เป็นที่สนใจปานใด ก็เลยบ่เอาข่าวมาลงครับ จุดโฟกัสจริงๆก็พุ่นละครับ มื้อนี้เพิ่นไปไสล่ะข่าวว่าบอสโจเพิ่นสิไปออกทีวีกับลูกสาวเพิ่นเนาะ มื้อนี้ทางเวิร์กพอยต์ครับ ตาสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำไอดอลครับ เพิ่นหมอลำไอดอลทางไอ้ช่องของเป็นเวิร์กพอยต์ครับหมอลำไอดอล มีหลายคณะตัวละครับ เพิ่นสิเป็นไอ้คอมเมนต์นะครับ หมอลำไอดอลเพิ่นก็สิคัดเอาเพิ่นก็สิให้ไปสมัครครับ สมัครไอ้ไปร้องไปลำ สมัครแล้วเขาก็สิคัดเอาที่หนึ่งบ่ว่าผู้ชายผู้หญิงครับ ผู้ใดสิได้ระดับหนึ่ง ก็สิมีการ ร้องเพลงครับคัดเลือกเนาะ ก็สิเป็นหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยมั้งครับ คนที่ไปคอมเมนต์ก็สิมีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีใจเกินร้อยบอยสิริชัยนะครับมีปฐมบันเทิงศิลป์ มีระเบียบนะครับ พี่น้องก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งครับผู้ใดสิได้อันดับ1อันดับ2ไปเช็คแฟนเพจของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์อีกขึ้นมาอีก ตัวหนึ่งสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ ก็สิไปเอาศิลปินไปเข้า ผับเข้าบาร์นะครับ ที่เพิ่นชู้เข้ามากับแม่น้องชมพู่ครับ ครับสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ ที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นก็สิชู้น้องชมพู่ พระสุภาวดีครับแต่ก่อนเพิ่นชมพู่นี่เพิ่นอยู่รถแห่ หน่วยหนึ่งนะครับ หน่วยหนึ่งแล้วก็พักไปคราวหนึ่ง แล้วก็กลับมาใหม่ ในนามของ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเอาศิลปินคนใดมาแน่นะครับ ที่ล่าสุดนี่ก็คือเพิ่น มีทีม แดนเซอร์ครับ ที่เป็นยิ่งล้วนไว้รองรับงาน กับสิเป็นอีกแบรนด์หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนอกจากรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสอง ก็สิมีนี่แหละครับมีสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ เป็นโปรเจกต์ที่3บ่เป็นรถแห่นะครับที่แรกก็เข้าใจว่าเป็นรถแห่เนาะ มันเป็นมินิคอนเสิร์ตครับเป็นคล้ายๆกับที่เพิ่นออกไปช่วงนี้ละ มีน้องอุ้งอิงมีออมแอมจังซี่ละก็ดีร้องดีเสียงดีครับ จวดจาด จวดจาดอยู่หลายเติบอยู่ครับ ถ้าติดตามเบิ่งผลงานเพิ่น ว่าเพิ่นสิเอาอิหยังมาให้เฮาเบิ่งครับ นอกจาก วงใหญ่เพิ่น วงใหญ่ของสาวน้อย ก็สิมี รับเรื่องต่อกรเนาะครับเริ่มแจกกรแจกหยังไปแล้ว ลำเรื่องจำปาสีต้นครับฤดูกาลนี้ของสาวน้อยสิมีจำปาสีต้น ฤดูกาลก่อนเพิ่นลำเรื่อง สังทองรจนาเนาะ นี่ก็นางเอกใหม่ครับออฟแอมเพชรปานแพง ขึ้นมาเป็นนางเอก ก็สิมีเรื่องจำปาสีต้น ไอ้ข่าวว่าก็สิขึ้นนำกันเบิดครับอุ้งอิงจังซี่ก็มีบทคือกันว่าซั่นครับ ถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้อีกตัวละนี่ครับ อีหยังครับคนธรรมดาแต่ว่าพิเศษณัฐสุรศักดิ์อุ้งอิง เมื่อนี้วันที่14ครับ 12 นาฬิกาเที่ยงครับชมทั่วโลกก็สิมีอีหยังครับมี ซิงเกิลใหม่บ่ครับน่าจะเป็นซิงเกิลของณัฐสุรศักดิ์วงอื่นเป็นจังไดแน่ครับมาเบิ่งกัน ถ้าวงอื่นก็สิเป็นของใจเกินร้อยนะสิมีหยังครับ ก็น่าสิไปอันคือกันมั้งครับมื้อนี้ <coughs> 4คณะครับ ปฐมระเบียบใจเกินร้อย เพิ่นก็สิไปคอมเมนต์ครับเพิ่นสิแบ่งกันจังไดจังติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องทางเวิร์กพอยต์ หมอลำไอดอล รูปแบบสิออกมาแบบใด การประกวดหมอลำไอดอล เลือกเอาศิลปินมาเป็นหมอลำครับ เป็นโปรเจกต์แรกของปีนี้ของ Workpoint ครับ Workpoint Studio แอนบอยครับ 9 นาฬิกาถึง 19ก็จะเป็นอาการไปอัดเทปรายการ 9 นาฬิกาถึง 19โอ้ครับยาวเลย ก็สิมีแอนบอยมีใจเกินร้อยแอนบอย ถ้าสาวน้อยก็สิมีของ บอสโจยงมานินนะครับ น้องอุ้งอิง ถ้าเป็นปฐมบันเทิงศิลป์กับพ่อสอเนาะครับพ่อดาบสอถ้าระเบียบก็สิมีพ่อเอะมีเต้าหยองจังซี่แหละครับ ถ้าเบิ่งนะครับโปรเจกต์ใหญ่ของ รายการทีวี ก็น่าสิเรียกเรตติ้งได้หลายเติบอยู่ครับ มีคนอีสานคน บ้านเฮาไปเบิ่งครับบ่ว่าคนอีสานหรอกคนทั่วโลกส่วนหลายคนทั่วโลกก็มักเบิ่งหมอลำครับ อย่างพี่น้องทางสปป.ลาวสิ ก็มีศิลปินทางสปป.ลาวเข้ามาครับ อยู่ของศิลปินผู้ไทยจังซี่ครับเป็นผู้ชายเนาะบ่ฮู้ชื่อแต่ว่าของเพชรลำเพลิน ก็น้องคำหลาจังซี่นะครับ ที่เปิดตัวออกมาหลายๆคน ศิลปินที่ลงไปครับก็มียายปวงครับยายน้องรถเมล์ครับ ไปลงเพชรลำเพลินก็ลงวงของพ่อเพิ่นเนาะลงรถเมล์ครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่สนใจที่คนสนใจกับโบวัชระ โบวัชระลงจากสาวน้อยไปขึ้นกับระเบียบ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับไปเป็นหมอลำขอนแก่น จากลำเพลินไปเป็นหมอลำขอนแก่นก็บ่แปลกหรอกครับ ฤดูกาลก่อนก็สิมีฮอตดี้ทวีศักดิ์ที่มาอยู่กับสาวน้อยก็ลงจากระเบียบคือกัน ก็ติดตามเบิ่งพี่น้องประเด็นข่าวมื้อนี้น่าสนใจก็สิมีนี่แหละครับ มี หมอลำไอดอลครับที่เพิ่นไปออกรายการทีวีเนาะ 3-4 คณะ ใจเกินร้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบปฐมบันเทิงศิลป์ แล้วก็ตอน บ่ฮู้ว่าตอนใดที่บอสโจสิไปจก ลูกปิงปองครับ ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับงวดก่อนเพิ่นก็ตรงๆเด้อครับ จกมื้อนี้เนาะ14 15ก็ยังมีเวลาหา แต่ฟ้าวเด้อถ้าเพิ่นจกได้ตัวใดพี่น้องก็ฟ้าวไปหาครับหาลอตเตอรี่